เรื่องของสภาพอากาศหรือเปล่าที่ทำให้นะครับหม่อมหลวงสัสดีทหารท่านนี้นะครับเสียชีวิตเพราะว่าท่านก็ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าเป็นคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีโรคประจำตัวด้วย
ไปเยี่ยมครอบครัวช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดลพบุรีนะครับเกิดอาการวูบขณะที่ออกกำลังกายตอนเช้า ศีรษะเนี่ยกระแทกพื้นก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตบริเวณลานกีฬานะครับ อากาศร้อนจัดแม้จะเป็นช่วงเช้าก็ตามนะครับโดยเมื่อวานนี้วันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาตำรวจสภ.โคกสำโรงพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลโคกสำโรงและสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในลานกีฬาหน้าศาลเจ้าพ่อโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีหลังได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนหมดสตินะครับที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตในสภาพนอนหงายทราบชื่อคือหม่อมหลวงอานนท์ณัฎร์อายุ 49 ปีสวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบตรวจสอบศพนะครับเบื้องต้นพบว่าที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลยาวประมาณ 10 เซนติเมตร
ค่ะ
และนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับหยุดอยู่ที่เวลา 5:45 น.ครับ
อ๋อเขาต้องมีการจับอัตราเต้นหัวใจใช่ไหมคะสมาร์ทวอทช์ต่างๆเนี่ยนะคะคือตอนที่ไปเจอเนี่ยผู้ตายเนี่ยนอนลักษณะท่าเดิมคุณผู้ชมก็เลยเดินไปดูนะคะก็เลยทำให้ทราบว่าท่านเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ครับ ครับผม
นะคะ ส่วนพ่อตาของภรรยาเนี่ยเล่าบอกว่าลูกเขยเนี่ยรับราชการเป็นทหารสัสดีมาพักผ่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปกติแล้วลูกเขยเนี่ยนิสัยส่วนตัวคือไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำเช้าเย็นและที่สำคัญไม่มีโรคประจำตัวถึงบอกไงคะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยอย่าชะล่าใจนะคะแต่ข้อมูลนี้น่าสนใจคือพ่อตาบอกว่าช่วงนี้อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันมานานหลายวันแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเนี่ยอุณหภูมิสูงถึง 42-43 องศาเซลเซียสนะคะเบื้องต้นก็เลยคาดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเนี่ยแหละก็เลยทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยร่างกายขาดน้ำพอร่างกายขาดน้ำเสร็จปุ๊บอุณหภูมิในร่างกายมันสูงขึ้น
ครับ
ก็เลยทำให้เป็นลักษณะเป็นฮีทสโตรกอะค่ะ เกิดอาการวูบศีรษะไปกระแทกพื้น แล้วเสียชีวิตขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีคนพบเห็นนะคะก็เลยช่วยเหลือไม่ทันการพนักงานสอบสวนก็นำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลโคกสำโรงเพื่อตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ต้องมีการชันสูตรศพนะฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยนะครับว่าตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต